1 hour later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F. d o f คนนี้คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมได้เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาน่ะเลยทำให้ผมเกิดรายการนี้ขึ้นมานะครับใน EP 1 นั่นเองนะก็คือรายการลิงร้องขอนั่นเองนะครับผมเป็นรายการที่จริงๆผมเคยทำไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เล่น ANM10 ใช่เอ้ย MS M10 นะครับก็คือมีคนคอมเมนต์มาแล้วผมก็จัดให้นั่นเองนะนี่คือคอนเซปต์รายการของผมง่ายๆนะครับคือให้ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ F. DROF เล่นอะไรให้ดูไม่ว่าจะแปลกหรือไม่แปลกถ้ามันน่าสนใจผมจะลองทำให้นะครับก็คือคอมเมนต์มาเลยอย่างคลิปในวันนี้นะครับผมจะให้ดูคอมเมนต์นะครับปิ้งนี่เห็นไหมฮะพี่ครับเล่น JAK แบบแล้วก็ Ninja แบบ ดึงยิงหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับดึงบวกหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์มาครับไม่ต้องหวังความเก่งนะครับเอาแค่สนุกนะครับอยากให้เห็นว่ามันแปลกแค่ไหนเอ้ยพี่ผมอยากเห็นพี่เล่น skill นี้บวกกับปืนนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไปตรงนั้นไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณคิดว่าคุณคิดได้แปลกแค่ไหนลองคอมเมนต์มาแล้วอันไหนผมสนใจ ผมจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ป้อเลยวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการลิงร้องขอนั่นเองนะครับแล้วก็ลิงร้องขอก็มาจากลิงที่วิวัฒนาการแล้วนะฮะที่ผมพูดทุกครั้งในเวลาเปิดคลิปนั่นเองนะครับผมก็คือคนนั่นแหละนะฮะก็ลิงร้องขอนะฮะประมาณนี้ลองคอมเมนต์มาถ้าคุณคิดว่าความคิดคุณเนี่ยแปลกและอยากให้ผมเนี่ยสะท้อนความคิดคุณออกมาให้เห็นเป็นรูปเป็นภาพเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะมาร่วมสนุกกันนะครับในใต้คอมเมนต์จัดมาเลยนะฮะมาดิครับ เดี๋ยวนะมันมีเสียงนะพี่ได้ยินนะถึงพี่จะพูดเดี๋ยวพี่ก็ได้ยินนะเสียงหลงเลยเป็นไงนี่ล่ะตายซะเฮ้ยโอ้ยังไม่หมดโอ้ขอเลี้ยวก่อนเลยเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย เดี๋ยวนะเอ็งมาทำอะไรกันตรงนี้เอ็งมาทำอะไรกันตรงนี้นี่คนด้วยนะเนี่ยไม่ใช่บอทนะเนี่ยยืนกัน นัวเลยนัวเลยนี่ใส่ผงชูรสปะเนี่ยนัวขนาดนี้ขอสลิงหน่อยละกันโหช่วงนี้พี่ปวดแขนพี่ไม่สลิงละ โอเค เฮ้ยข้างหน้า มีตีน ไปไหนจะมาชุบเพื่อนไม่ได้หรอกนี่พี่ไม่ให้เองชุบ เข้าใจไหมคนนะไม่ใช่ลูกชุบอย่ามาชุบอย่ามาชุบนี่แม็ก10ระยะนี้ไม่ควรยิงแต่กูยิงหมดละ <laughs> เมื่อกี้ถ้าเอา AM10 ควักมายิงก็คงตายไปนานละ โอเคเอ้ยโอ้โหอย่าห้าว อย่าห้าวถ้าห้าวก็ไปนอนเฮ้ยนั่นมันหาว มุกเฮียอะไรเด้อเฮ้ยเดี๋ยวมาดิครับ โอเค Are you ready โอ้ตัดไป นะครับบอททั้งนั้นเลยกูยิงเนี่ยนะครับ แต่3ตัวแรกน่าจะเป็นคนเนาะนะที่เขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามน่ะนะฮะน่าตีเดิมหมดเลยนะครับ โอ้เก็บไป6คนแล้วถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ต้นเกมเก็บ6คนนี่หาได้ยากเลยสำหรับ F.DROF เนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ จะไปหาปืน JK skin ก็ได้นะผมพูดนะคือทุกอย่างนะครับที่ทุกคนคิดทุกอย่างจริงๆนะให้ผมใส่ skin นั้นถ้าผมมีนะผมจะใส่ให้อยากให้ผมทำตัวเด่นๆอยากให้ผมทำตัวกวนตีนที่ไหนอยากให้เล่นมีดทั้งเกมอยากให้เล่นปั๊มเป็ดทำ pumper หรืออะไรอย่างเงี้ยคือขออะไรก็ได้ที่มันคิดว่ามันแปลกและกวนตีนที่สุดนะขอมาเลยนะแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันมีคนเนี่ยอยู่โอเค ฉันขอเข้าไปชิมหน้าเอ้ยโอ้ระเบิดใครวะ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงล่ะครับ นี่ครับผมอาจจะจมูกอู้อี้หน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าฝนตกกับช่วงนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอุ่นอะไรแม่งก็ไม่รู้นะฮะก็เลยแบบไม่สบายนิดนึงนะแต่ว่ามีแค่ขี้มูกแหละไม่ได้ปวดหัวไม่ได้หาอะไรเลยแม่งขี้มูกอย่างเดียวกูรำคาญเหลือเกินขี้มูกเนี่ย <laughs> นะฮะว่าจะมันต้มกินสักหน่อยละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอ้ย ที่ฟาร์มมีคนนะ ที่ฟาร์มมีคนนะแต่ขอชิมหน้าหน่อยแล้วกันเกาะส้มใช่ไหมนี่นะโอ้โห ถือว่าสวยงาม สวยงามที่สุดโอ้โห โอเคเดี๋ยวเก็บของเก็บอะไรก่อนนะครับเอาให้เพื่อนเก็บก่อน โอเค เอาเพื่อนเก็บเสร็จเราเก็บต่อนะครับอุ้ยได้แม็กฟ้าโอ้สุดยอด โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมเติมเกาะเติมอะไร นะผมเดี๋ยวนะผมลืมไปว่าเนี่ยคลิปนี้นะฮะ ไม่ลืมนะเดี๋ยวผมไปเอา JK นะครับแล้วก็นินจานี่คำขอนี้ผมถือว่าง่ายเพราะผมเล่นเป็นปกติอันนี้คือปกติสุดๆนะฮะปกติสุดๆโอ้โห โอเคแต่ถ้าคอมเมนต์ไหนที่แบบง่ายเกินผมก็ไม่เอานะครับแบบว่าพี่ครับเล่น AK กับนินจาหน่อยพี่ครับเล่น AK กับหายตัวหน่อยเงี้ยผมไม่เอานะครับคือผมต้องการความฮาความตลกในการเล่นนะฮะคือความแปลกนั่นเองนะครับธรรมดา F drop ไม่เอานะขอแปลกๆนะฮะคือถามว่ามันเล่นง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับเพราะว่าเจอศัตรูเก่งๆมันก็เล่นยากอยู่ดีนะถ้าแบบ AK กับนินจาเงี้ยถามว่าถ้าเจอศัตรู เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูดนี่ล่ะสอยกลางอากาศ อ้าวนะมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับ AK กับ Ninja ถ้าเจอศัตรูตึงๆแต่ผมต้องการความฮาไงความตลกไงวิ่งไปตายโง่ๆไงผมอยากทำมากเลยนะครับผมรอมานานแล้วจังหวะนี้ก็จะคิดคอนเทนต์นี้ออกนะลองนะลอง โอ้ขี้มูกโอ้โหทุเรศว่ะแม่งซื้อขี้มูกออกใหม่เชี่ย F.DROF โอ้ซื้อขี้มูกออกคลิป ไม่เป็นไรนะคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์มันก็ต้องมีขี้มูกกันบ้างแหละเข้าใจไหม ตายไปซะ ปะโอ้โอ้โอ้อย่าชนพี่นะเอ้ยเดี๋ยวซ้ายมือโอ้เพื่อนตายเจอ JK เหมือนกันมาดิครับก็มาดิก็มาดิเอ็งคิดว่าพี่กลัวหรือไงเกาะพี่ก็ไม่เติมเข้าใจปะ โอเคเพื่อนฆ่าไปแล้วนะฮะ แล้วจะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ย โอเคชุบ จะวิ่งมาชุบตรงไหนแล้วก็โดนหาว่าไม่เคยชุบเพื่อนอีกชอบมีคนบอกว่าทำไมไม่ชุบเพื่อนก็จังหวะมันไม่มีให้ชุบเข้าใจอ่ะ ชุบหมดนะผมปกติผมก็ชุบนะเพื่อนผมไม่ได้เล่นเห็นกับตัวขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเอาจริงผมเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นกับตัวนะ มีโอกาสชุบผมก็ชุบเฮ้ย แต่ตอนนี้วิ่งเข้าวงก่อนนะถือว่าเรา success ใน kill แล้วก็คือ kill ผมได้ทั้งหมด10ตัวแล้วแต่ มันไม่ได้ใช้ JAK ยิงทั้งหมดไงมันใช้ JAK ยิงไปประมาณกี่ตัววะหนึ่งไม่รู้อะช่างมันเถอะนะไม่กี่ตัวแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเปรี้ยวนักใช่ไหม อาบน้ำบ้างนะอาบน้ำบ้างนะอย่าทำเหมือนกูกูไม่อาบ <laughs> ยิงเอาดิมาดิ นี่ล่ะ โอ้มาขับมางี้นะครับรู้ไหมว่ากฎจราจรเข้าใจปะพี่เนี่ยพวงมาลัยซ้ายเข้าใจปะน้องโอ้โหมันต้องซิดขวาซะ <laughs> อะไรของกูก็งงหมดแล้วทุกวันเนี่ย โอเค ตอนนี้12ตัวนะครับถือว่าเอาจริงๆถือว่า success แล้วนะที่ใช้ JAK ยิงแต่ผมอยาก เฮ้ย ไอ้นี่มาไงเนี่ย บาวีมาไงครับเนี่ย เดินมาดุมๆอย่างนี้ก็ตายดีครับเอ้ยข้างหลังอีกข้างหลังอีกเอ้ยโอ้โหหลบหลังกล่องหลบหลังกล่องคนหรือบอทบอททุกคนมาเก็บเพื่อนเหรอ เอาจะอ๋อบอทเหรอเนี่ยนี่นะฮะ บอทนะฮะทุกวันนี้เนียนมากๆเลยนะครับผมไม่รู้เลยว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนะเนี่ย ตอนนี้ก็ฆ่าหมด14ตัวแล้วนะถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมถือว่ามากพอแล้วนะครับในคลิปนี้ นะแต่ว่าในเมื่อเกมมันยังไม่จบเราก็ต้องลุยต่อ สงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพลิงเอ้ย ผมอยากจะหาโลโก้ใหม่มาทำช่องเหมือนกันนะครับคือตอนนี้ช่องผมมันเป็นรูปหมีใช่ไหมแล้วผมก็ไปเอามาฟรีด้วยนะ <laughs> นะผมอยากได้แบบ รอมีตังค์นะฮะแต่ไม่มีนะ <laughs> อยากไปจ้างเขา ออกแบบโลโก้เหมือนกันนะฮะแบบ เป็นลิงสีชมพูเท่ๆนะอยากได้แนวไหนนะผมก็เท่ ใครมีไอเดียได้นะใครอยากให้ผมใครวาดรูปเก่งๆอ่ะอยากให้ผมเอามาทำเป็นโลโก้เนี่ยลองวาดแล้วส่งมาในแฟนเพจผมได้นะ <laughs> อยากได้รูปฟรีเข้าใจปะ <laughs> นะฮะโอเค เฮ้ยเอาข้างล่างมีคนขอรุยก่อนละกัน เป็นอาจารย์นี่โอ้ย ตายตายซะงั้นละโอ้เฮ้ยข้างหลังมีอีกเหรอเอาตายไปแล้ว เดี๋ยวกูว่ากูได้ยินเสียงอะไรน้องบอททั้งนั้นเลย ไม่เป็นไร สไลด์ไปตูดขาดนะฮะนี่น้องโมโตโกะโอ้ยโอ skill เดี๋ยวเพื่อนตาย น้องโมโตโกะนี่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมแต่สไลด์จนตูดขาดหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพื่อนโคตรโหดเลยครับยิงหมดทุกตัวเลยครับกูไม่ได้ยิง JK เลย อยากเอา JK ยิง ซึ่งถ้า JK ยิงมันก็ต้องไประยะใกล้ๆใช่ปะพอไประยะใกล้ๆเพื่อนก็เอาปืนกลสอยตะไคร้เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรละผมฆ่าเยอะแล้วพอละโอ้ภูมิใจแล้วคลิปเนี้ยโอเค แต่ว่าตอนนี้เหลือศัตรูอีกตั้ง5คนนะครับ5เอ้ยไม่ใช่5คนเด้มันเหลืออีกอีก5เอ้ยใช่ปะวะ มัน10คนลบผมออก3มันก็จะเหลือ7คนเฮ้ย6เฮ้ย7คนถูกแล้ว ใช่ปะวะเฮ้ยไม่ใช่ มันต้องเหลือโอ้ช่างแม่งเลยเฮีย <laughs> กูยิ่งปวดหัวอยู่ไม่สบายเดี๋ยวเข้าใจไหมโอ้โห ตายไปซะ ตายไปซะ ไม่ก็ตายไปซะโอ้โหเป็นไงความโหดนะฮะ มันต้องเหลือ7คนถูกแล้วครับ <laughs> 10 ลบ 3ต้องเหลือ7โอ้โห ผมงงอะไรวะเนี่ยนะฮะเลขแค่นี้คิดไม่ออกนะผมโง่นะ <laughs> ผมแบบมึนๆด้วยช่วงนี้ทั้งหมด17คนนะครับตอนนี้ ที่ผมฆ่าไปนะไม่ใช่คนในแมปนะ ตอนนี้ในแมปเหลือ2คนสุดท้ายนะครับผม โอเคแต่ไปลุยกันต่อ นะครับเอาให้ถึงที่สุดเราต้องได้ที่1เขา2คนกระตุกกระตุกโหย ดีมาทั้งคลิปไอ้เหี้ยมาตายท้ายคลิปกระตุกตอนท้ายนี่อะไรกูได้ด้วย โคตรเท่28 kill 20อะไรล่ะ18 kill หล่อๆอย่างผมละใครจะทนไหวแล้ว โอ้โหเป็นไง นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ F d o f ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับรายการใหม่ของช่องเรานั่นเองนะครับผมลิงร้องขอนะครับลองขออะไรมาก็ได้ที่คุณคิดว่ามันแปลกที่สุดแล้วผมจะทำได้หรือเปล่าต้องมาลองดูอีกทีนะครับว่ามันน่าสนใจไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผมรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมบ๊ายบายรักนะ จึ๊บจึ๊บ